มา ออกแล้ว ขณะนี้ดวงหนอดวงเป็นตัวนำ อาชายอดรักเป็นตัวที่สอง ธนาดลที่สาม อภินพรที่สี่จันทราทิพย์ที่ห้าต่อไปเป็นเดอะคอป ทัพทิมสยาม และบิ๊กแจ็ค ที่โค้งไปสาม อาชายอดรักเป็นตัวนำพินพรเป็นตัวที่สองธนานนท์ที่สาม ดวงหนอดวงที่สี่จันทราทิพย์ที่ห้าต่อไปทัพทีมสยาม เดอะคอป ที่โค้งไปสิบออกทางตรง อภินพรเป็นตัวนำ อันนี้พินพรเป็นตัวนำเบลลี่เป็นตัวที่สองคุณธีตาที่สาม คราวนี้พินพรเป็นตัวนำเบลลี่ที่สองอันนี้เบลลี่เริ่มแรงนอกมันตัวนำแล้วอันนี้เบลลี่เป็นตัวนำคู่กับสุจินตาอันนี้เบลลี่เป็นตัวนำสุจินตาที่สอง มา ออกแล้ว ขณะนี้ดวงหนอดวงเป็นตัวนำ อาชายอดรักเป็นตัวที่สอง ธนาดลที่สาม อภินพรที่สี่จันทราทิพย์ที่ห้าต่อไปเป็นเดอะคอป ทัพทิมสยาม และบิ๊กแจ็ค ที่โค้งไปสาม อาชายอดรักเป็นตัวนำพินพรเป็นตัวที่สองธนานนท์ที่สาม ดวงหนอดวงที่สี่จันทราทิพย์ที่ห้าต่อไปทัพทีมสยาม เดอะคอป ที่โค้งไปสิบออกทางตรง อภินพรเป็นตัวนำ อันนี้พินพรเป็นตัวนำเบลลี่เป็นตัวที่สองคุณธีตาที่สาม คราวนี้พินพรเป็นตัวนำเบลลี่ที่สองอันนี้เบลลี่เริ่มแรงนอกมันตัวนำแล้วอันนี้เบลลี่เป็นตัวนำคู่กับสุจินตาอันนี้เบลลี่เป็นตัวนำสุจินตาที่สอง มา ออกแล้ว ขณะนี้ดวงหนอดวงเป็นตัวนำ อาชายอดรักเป็นตัวที่สอง ธนานนท์ที่สาม อภินพรที่สี่จันทราทิพย์ที่ห้าต่อไปเป็นเดอะคอป ทัพทิมสยาม และบิ๊กแจ็ค ที่โค้งไปสาม อาชายอดรักเป็นตัวนำพินพรเป็นตัวที่สอง ธนานนท์ที่สาม ดวงหนอดวงที่สี่จันทราทิพย์ที่ห้าต่อไปทัพทีมสยาม เดอะคอป ที่โค้งไปสิบออกทางตรง อภินพรเป็นตัวนำ อันนี้พินพรเป็นตัวนำเบลลี่เป็นตัวที่สองคุณธีตาที่สาม คราวนี้พินพรเป็นตัวนำเบลลี่ที่สองอันนี้เบลลี่เริ่มแรงนอกมันตัวนำแล้วอันนี้เบลลี่เป็นตัวนำคู่กับสุจินตาอันนี้เบลลี่เป็นตัวนำสุจินตาที่สอง